ไฟ แต่เมื่อแสงสว่างปรากฏ เงานั้นก็หายไปทันที ทิ้งไว้เพียงเสียงลมหายใจเบาๆ ที่ยังดังอยู่ในอากาศ เธอเริ่มตระหนักว่าความแปลกประหลาดของห้องเช่าหมายเลข7อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมธรรมดา และบางทีเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วตัดสินใจสำรวจห้องอย่างละเอียด ด้วยความสงสัยที่ก่อกินใจ เธอเริ่มต้นจากการเปิดลิ้นชักเก่าในตู้ไม้ แต่พบเพียงเศษกระดาษ และของใช้เล็กน้อยที่ดูเหมือนถูกทิ้งไว้ เธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอใจหาย บนผนังด้านหนึ่งมีรอยขีดเขียนเหมือนคนขีดนับเวลา 1 2 3 เธอนับในใจจนถึง 35 เส้น แต่ไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ระหว่างที่เธอกำลังมองดูรอยขีดนั้น เธอได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นอับผสมกับกลิ่นเน่าจางๆ มันลอยมาจากใต้เตียง แก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความอยากรู้ เธอจึงค่อยๆย่อตัวลงไปมอง ใต้เตียงมีบางอย่างแปลกตา มันคือผ้าห่มเก่าๆ สีหม่นที่ถูกม้วนไว้แน่น